Audio Jungle.
โรงเรียนนามนราษฎร์สงเคราะห์ เป็นโรงเรียนเก่าแก่ประจำตำบลนามน ก่อตั้งขึ้นเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ปัจจุบันตั้งอยู่เลขที่ สองร้อยเก้าสิบแปด หมู่ที่ สาม บ้านนามน ตำบลนามน อำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์ มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ยี่สิบเอ็ด คน บริหารงานโดย นายลิขิตโทจันทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียน และนายจักริดแสนพันนา รองผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนนามนราษฎร์สงเคราะห์ ได้เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมวัย จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ปัจจุบันมีนักเรียนรวมทั้งสิ้นจำนวน สามร้อยหกสิบห้า คน มาตรการเตรียมความพร้อมการเปิดภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้านที่ หนึ่ง ด้านความปลอดภัยของสถานศึกษา การจัดสวัสดิภาพของนักเรียน โรงเรียนมีการดูแลความปลอดภัยในการเดินทางเข้าออกของนักเรียนในช่วงเช้าและเย็น โดยครูประจำการและเจ้าหน้าที่ตำรวจ เพื่อดูแลความปลอดภัยในการเดินทาง รวมถึงการตรวจสอบบุคคลที่เข้าออกโรงเรียน และเสริมความปลอดภัยด้วยการใช้เทคโนโลยี กล้องวงจรปิด มาเสริมความปลอดภัยให้เพียงพอและครอบคลุม เพื่อให้แน่ใจว่าโรงเรียนเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยสำหรับนักเรียนในการเรียนรู้ การจัดอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อมโรงเรียนให้ปลอดภัย มีการสร้างสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมสำหรับการเรียนรู้ มีการตรวจสอบความปลอดภัยของประตูและรั้ว รวมถึงระบบไฟฟ้าและการส่องสว่างที่เพียงพอทั้งภายในและภายนอกอาคาร การพัฒนาสนามกีฬาและสนามเด็กเล่นให้มีมาตรฐานความปลอดภัย รวมถึงการดูแลห้องน้ำให้สะอาด ปลอดภัย และได้มาตรฐานด้านสุขลักษณะ พร้อมป้ายสัญลักษณ์ที่ชัดเจน เพื่อให้การใช้งานสะดวกสบาย โรงอาหารต้องมีที่นั่งเพียงพอ สะอาด และมีการดูแลจากครูในช่วงเวลารับประทานอาหาร การให้บริการดูแลด้านโภชนาการและสุขภาพ มีการจัดรายการอาหารกลางวันที่โรงเรียน ให้มีคุณค่าทางโภชนาการครบถ้วน และเพียงพอตามช่วงวัยของนักเรียน บุคลากรที่ประกอบอาหารปฏิบัติตามมาตรฐาน มีการจัดห้องพยาบาลและอุปกรณ์ปฐมพยาบาลเบื้องต้น พร้อมทั้งครูอนามัยที่มีความรู้ในการปฐมพยาบาล และตรวจสอบอุปกรณ์ให้พร้อมใช้งาน โรงเรียนจัดเตรียมจุดบริการน้ำดื่มสะอาด และตรวจสอบคุณภาพน้ำที่ได้มาตรฐาน เพื่อส่งเสริมสุขภาพที่ดีของนักเรียน การป้องกันภัยธรรมชาติ โรงเรียนมีเตรียมแผนเผชิญเหตุภัยธรรมชาติ และวิธีการช่วยเหลือนักเรียนในกรณีเกิดภัย โดยประชาสัมพันธ์ข้อมูลให้กับนักเรียนและผู้ปกครองทราบเกี่ยวกับสถานการณ์ภัยธรรมชาติที่อาจเกิดขึ้น และร่วมมือกับหน่วยงานทางราชการเพื่อติดตามข่าวสารอย่างต่อเนื่อง การป้องกันโรคและฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า มีการดูแลสุขภาพนักเรียนให้มีความสำคัญในการป้องกันและควบคุมโรคต่างๆ มีการเสริมสร้างพฤติกรรมอนามัยที่ดี การให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า และโรคติดต่อ โรงเรียนมีเบอร์ติดต่อโรงพยาบาลใกล้เคียง เพื่อการติดต่อในกรณีฉุกเฉิน การป้องกันภัยจากยาเสพติด โรงเรียนเป็นพื้นที่ปลอดภัยจากสารเสพติดทุกชนิด โดยเสริมสร้างทักษะชีวิตให้เด็กนักเรียนรู้เท่าทันพิษภัยจากสารเหล่านี้ และสร้างค่านิยมไม่ยอมรับสารเสพติด การป้องกันมีความร่วมมือจากครูผู้ปกครองและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการสังเกต คัดกรอง และควบคุมการแพร่ระบาดของสารเสพติด รวมถึงการรณรงค์ในสัปดาห์งดสูบบุหรี่โลก การป้องกันความรุนแรงในสถานศึกษาและนอกสถานศึกษา โรงเรียนดำเนินการอย่างเข้มงวดเพื่อเป็นพื้นที่ปลอดภัยจากอาวุธทุกชนิด โดยการเฝ้าระวังกลุ่มนักเรียนที่มีแนวโน้มใช้ความรุนแรง ร่วมกับหน่วยงานภายนอกเพื่อเสริมความปลอดภัย รวมถึงการควบคุมวัสดุอุปกรณ์ที่อาจนำมาใช้เป็นอาวุธ ด้านที่ สอง ด้านการเสริมสร้างโอกาสในการเรียนรู้และสร้างภูมิคุ้มกัน โรงเรียนจัดกิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียนให้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียนและครอบครัว จัดกิจกรรมเสริมทักษะเพิ่มเติมให้กับนักเรียนเพื่อพัฒนาทักษะด้านวิชาการและอาชีพที่เหมาะสมกับวัย มีการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย ตามความถนัดและความสนใจของนักเรียน พร้อมพัฒนาทักษะชีวิตอย่างต่อเนื่อง จัดกิจกรรมแนะแนวโคชชิ่งเพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งของระบบแนะแนว และการดูแลสุขภาพกายและจิตของนักเรียน จัดกิจกรรมเสริมสร้างความรู้ให้แก่นักเรียนและบุคลากรเกี่ยวกับการป้องกันภัย จากอินเทอร์เน็ตและเทคโนโลยีเพื่อเพิ่มความระมัดระวังและความปลอดภัย ด้านที่ สาม ด้านเครือข่ายและการสร้างความร่วมมือ โรงเรียนมีการประสานและสร้างความร่วมมือกับหน่วยงานในระดับต่างๆ เพื่อจัดเจ้าหน้าที่ดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยและความปลอดภัยของโรงเรียน ทั้งในเวลาราชการและนอกเวลาราชการตามความจำเป็น และยังร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ เพื่อจัดกิจกรรมเสริมทักษะชีวิตที่ช่วยให้นักเรียนสามารถใช้ชีวิตในวัยเรียนได้อย่างมีความสุขและปลอดภัย อำนวยความสะดวกในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ส่งเสริมความประพฤตินักเรียน โดยประสานการทำงานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ทหาร ฝ่ายปกครอง และผู้ปกครองในการดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้ปลอดภัย ด้านที่ สี่ ด้านการสนับสนุนค่าใช้จ่าย ในภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนปฏิบัติตามแนวทางของโครงการสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน บริหารจัดการงบประมาณที่ได้รับอย่างมีประสิทธิภาพ และดำเนินการจัดซื้อหนังสือเรียนให้แก่นักเรียนทุกคนให้เสร็จก่อนเปิดภาคเรียน สำหรับกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนมีการวางแผนและจัดกิจกรรมโดยคำนึงถึงความปลอดภัยของนักเรียนในระหว่างการจัดกิจกรรม พร้อมทั้งดำเนินการตามระเบียบแบบแผนของทางราชการ เพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์ที่ดีที่สุด โรงเรียนนามนราษฎร์สงเคราะห์ ตระหนักถึงความสำคัญและความปลอดภัยในการเปิดเรียนภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จึงได้จัดทำตามมาตรการเตรียมความพร้อมการเปิดภาคเรียน มีแนวทางสร้างความปลอดภัย และการดูแลคุ้มครองนักเรียนในทุกมิติเพื่อให้การเปิดเรียนมีความสุขและปลอดภัยอย่างยั่งยืน